สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูคุณตาตกชิงหลิวนะครับ มาดูนะครับว่าตาจะได้ปลาเยอะหรือเปล่านะครับวันนี้ <laughs> นั่งดูด้วยกันเลยครับ ผมก็นั่งตกอยู่ข้างๆนี่แหละครับ นั่งดูเฉยๆเสียเวลาครับ นั่งตกด้วยเลย นั่นจังยาม
เออ
อืม อย่างอย่างสร้อยดิน โอ้
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> สร้อยครับสร้อย จุดประสงค์คือมาเอาบาสร้อยนะครับเนาะ
นะ
จุดประสงค์นี่คือมาเอาบาสร้อยนะครับเนาะ
อืม
ไปน้อยๆเองเนาะ
อืม
มันจะหลักแหงแล้ว
ฟังนะ
ไปแบบ นั่นอ๋อ ป่าก็มังไงก่อยก่อยยอง <laughs> เออ ไปก้อยอ่ะ นั่นนั่นนั่น <laughs> อืมอืม โอ้ป่ากำมัง <laughs> หลักเบา โอ้ ป่ากำมัง นักสีนักนักเงา อันซอย อืมเดินเข้ามาละ <laughs> อืมกลับมาในโมงเดิม
โอ้ยนี่
ไม่เอาเอาเอากุ้มเกินแหลกน้องหน่อยกันท่านนี่
นี่ผมนะครับ
<laughs> โอ้โอ้ โอ้ มือก็เปลี่ยนเนาะ เอา เอาขึ้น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  <laughs> ว่าปากกระมังแต่เลยพ่อ
โอ้มันวะ
อ่า <laughs> ถ้าปลากินมันตึงม่วนหมดอ่ะ มันถ้าปลามันมากินมันก็ยังเดียวกันนะ อันนี้ผมเปลี่ยนทุนให้ตานะครับ ตาใช้ทุนชิงหลิวแล้วครับ ไม่ได้ใช้ทุนไม้ไผ่เหมือนที่เคยใช้แล้ว
วันนี้ยายก็อยากได้แล้วครับ
<laughs> ยายก็อยากลองแล้วครับ
โตถึงนี้คือขึ้นแล้วเหรอ
<laughs> โอ้หันคอมแล้วแต่ถ้าจบเป็นป่าสร้อยป่าดอยแต่เฮ้ย ป่าสร้อยดินแต่
มันน้อยว่ะ
เอา <laughs> ป่าสร้อยเดี๋ยวน้อย
เป็นหน้ามัน
ป่ามันไปไหน
เอออย่ามาสูงนะ
มันลงอย่างนั้นนะลุงชมลุงชมมันลงใจกะ มันลงใจกะ มันลง ไอ้จี้หันตั้งเทคไปไปมาหายหมด เอาหายแซบแล้วนะ <laughs> เออสร้อยตัวใหญ่ อันนั้นทางแท็ก นั่น ไปกำมังเอ้า
ก็ต่อ
ตั้งแท็กแต่เหรอ
ไม่ใช่
<laughs> มันขึ้นก็แย่เอ้ามันยังเป็นปลาสร้อยดินล่ะ มันยังขึ้นล่ะมันยังแกนล่ะ มันขึ้นจากนะขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นช้านะโอ้โห ขึ้นขนาดนั้น <laughs> ขึ้นว่าจะมดกูคออ่ะอย่างน้อยก็จะหันคอมอ่ะ
เนี่ยผมกินนะ
โอ้งาน งาน <laughs>
ชอบเลย
งานงานโอ้สวย